สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตามซาโอริ คิมูระ อดีตซุปตาลูกยางชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งเผยภาพท้องลูกคนแรกนะครับหลังจากยุติเส้นทางอาชีพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไปตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2017 นะครับเพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวรวมไปถึงใช้ชีวิตคู่กับยูจิโร่ฮิดากะ หนุ่มรุ่นน้องอดีตนักวอลเลย์บอลเพื่อนร่วมชาติเดียวกันนะครับซึ่งล่าสุดซาโอริ คิมูระอดีตซุปตาแห่งวงการลูกยาง ญี่ปุ่นนะครับและของเอเชียด้วยก็ดูมีความสุขกับบทบาทใหม่ในฐานะภรรยานะครับ แถมยังมีเซอร์ไพรส์อีกด้วยกับการอวดภาพที่ตนตั้งครรภ์ให้แฟนคลับได้เห็นเป็นครั้งแรกก่อนได้รับการกระหน่ำหัวใจไปอย่างถล่มทลายกันเลยนะครับด้วยวัย 36 ปี ปัจจุบันซาโอริยังคงความสดใสน่ารักและดูเหมือนยิ่งสวยสะพรั่งกว่าเดิมด้วยซ้ำจากการที่เธอมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นเนื่องจากไม่ต้องไปโฟกัสกับการฝึกซ้อมในการแข่งขันซึ่งจากภาพในอินสตาแกรมของซาโอรินะครับที่มีผู้ติดตามถึง 410,000 คนกันเลยนะครับซาโอริยังคงออกงานสังคมเป็นประจำรวมไปถึงยังปรากฏตัวในสนามวอลเลย์บอลด้วยการพบปะรุ่นน้องทีมชาติและการออกรายการวาไรตี้โชว์ต่างๆซึ่งอีกไม่นานแฟนคลับก็จะได้เห็นอดีตลูกยางสาวกับลูกชายนะครับมาอวดความน่ารักในโลกโซเชียลเป็นอีกหนึ่งมุมในชีวิตของเธออย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับซาโอริประสบความสำเร็จกับทีมชาติญี่ปุ่นมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์เอเชีย 2017 ที่ประเทศไทยอันดับที่ 3 รายการเดียวกันในปี 2009 ที่เวียดนาม และรองแชมป์ 2 ครั้งในปี 2011 และ 13 รวมไปถึงเหรียญเงินเอเชียนเกมเมื่อปี 2006 นะครับนอกจากนี้เธอยังอยู่ในชุดที่ได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกลอนดอนเกม ในปี 2012 นะครับเหรียญทองแดงวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นปี 2010 และเหรียญทองแดงเวิลด์แกรนด์แชมเปี้ยนคัพที่โตเกียวปี 2013 อีกด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นอดีตซุปตาของชาวญี่ปุ่นที่มี FC ในระดับเอเชียรวมถึงของประเทศไทยเราด้วยนะครับที่ชอบในความสดใสและความน่ารักของเธอนะครับซาโอริก็คงจะ รุ่น เคยแข่งกับเจ็ดเซียนของเรานะครับก็หลายครั้งเหมือนกันที่ได้พบปะกันก็ถือว่าฝีมือนะครับในยุคนั้นนะครับฝีมือซาโอริก็เป็นที่ประจักษ์ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับว่า ระดับ ตัวแทนทีมชาติญี่ปุ่นและเป็นซุปตาคนหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะครับในยุคนั้นนะครับก็ยินดีกับเธออีกครั้งหนึ่งนะครับกับลูกคนแรกเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี คลอดแล้วหรือว่ามีรายการอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวช่างยอดจะเอารูปมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ